ห้า อันดับ โรงงานรับผลิตอาหารเสริม และผลิตเครื่องสำอาง OEM แบบครบวงจร ไม่ว่าสังคมจะเปลี่ยนไปอย่างไร แต่เรื่องความสวยความงามและสุขภาพ คือธุรกิจที่มีการเติบโตต่อเนื่อง ข้อมูลน่าสนใจระบุว่าแม้จะมีการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ทั่วโลก แต่มูลค่าการตลาดของตลาดความสวยความงามกลับลดลงเพียงเล็กน้อย โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา มูลค่าการตลาดทั่วโลกอยู่ที่ สี่จุดแปด แสนล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สิบห้า ล้านล้านบาท และยังคาดว่าจะเติบโตต่อเนื่อง โดยคาดว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มูลค่าอุตสาหกรรมความงามและสุขภาพจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสองจุดสาม ล้านล้านบาท ส่วนหนึ่งอาจเป็นเพราะคนตื่นตัวในเรื่องสุขภาพมากขึ้น ดังนั้นการดูแลตัวเอง การใช้เครื่องสำอาง การรับประทานอาหารเสริมจึงเป็นเทรนด์ฮิต และเป็นสินค้าขายดี ที่เชื่อว่าจะเฟื่องฟูได้อีกมาก ในส่วนของประเทศไทยเอง ธุรกิจความงามและสุขภาพก็จะเติบโตมากเช่นกัน หลายคนสนใจที่จะผลิตสินค้าและสร้างแบรนด์ของตัวเอง ซึ่ง ThaiFranchiseCenter มองว่า สิ่งสำคัญหากต้องการเริ่มต้นในธุรกิจนี้ ควรเลือกลงทุนกับโรงงานผู้ผลิตที่มีประสบการณ์ มีความชำนาญงาน และควรเป็นโรงงานผู้ผลิตที่ครบวงจร พร้อมให้คำปรึกษาแก่ผู้สนใจลงทุนเป็นอย่างดี ลองไปดูกันว่าโรงงานและผลิตครีมและอาหารเสริมที่น่าสนใจ ติด ห้า อันดับแรกในประเทศไทยมีที่ไหนบ้าง หนึ่ง Life Plus Pharmaceutical เป็นโรงงานรับผลิตอาหารเสริม และผลิตเครื่องสำอาง รูปแบบ OEM และ โอ ดี เอ็ม ครบทุกกระบวนการ ผ่านการรับรองมาตรฐานระดับสากล เช่น จี เอ็ม พี เอช เอ ซี ซี พี ฮาลาล มีความเชี่ยวชาญด้านธุรกิจและผลิตอาหารเสริม และรับผลิตเครื่องสำอาง ต่อเนื่องมากว่า สิบ ปี มีทีมงานที่มากประสบการณ์ คอยให้คำแนะนำทุกกระบวนการ โดยมีบริการน่าสนใจได้แก่ บริการผลิตอาหารเสริม ผลิตภัณฑ์สุขภาพและความงาม บริการผลิตเครื่องสำอาง บริการพัฒนาสูตร บริการออกแบบและพัฒนาผลิตภัณฑ์ รวมถึงการเป็นที่ปรึกษาด้านการตลาด โดยมีการคัดสรรวัตถุดิบอย่างพิถีพิถันก่อนถึงมือลูกค้า และเมื่อผลิตเป็นสินค้าต่างๆ ต้องผ่านการทดลองด้านประสิทธิภาพว่ามีความปลอดภัยสูง ที่สำคัญ ราคาในการผลิตถือว่าน่าสนใจ เพื่อให้คนที่อยากมีแบรนด์ของตัวเองสามารถเริ่มต้นได้ไม่ยาก โดยที่ผ่านมาทางบริษัทได้รับความไว้วางใจจากลูกค้า ที่เข้ามาผลิตและสร้างแบรนด์ของตัวเองจำนวนมาก สะท้อนให้เห็นถึงประสิทธิภาพที่ทุกคนยอมรับ โดยมีรางวัลการันตีความสำเร็จคือ Top Business Award สองพันสิบเจ็ด Asia Best Product Beauty Award สองพันสิบเจ็ด Beauty Award สองพันยี่สิบเอ็ด Best Biz and Product Award สองพันยี่สิบเอ็ด นอกจากนี้ทางบริษัทยังมีวิสัยทัศน์ที่จะต่อยอดธุรกิจและการลงทุนให้พัฒนายิ่งยิ่งขึ้นไป พร้อมให้การดูแลผู้ลงทุนทุกคนเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกัน เพื่อโอกาสในการเติบโตทางธุรกิจได้อย่างสูงสุด สนใจติดต่อโทร ศูนย์ แปด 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 สอง สี่ หนึ่ง สี่ สาม สาม สอง Derma Innovation ให้บริการในการรับผลิตสินค้าด้านความงาม และรับผลิตอาหารเสริม ให้บริการครบวงจร ตั้งแต่งานวิจัย คิดค้นสูตร พัฒนาสินค้าใหม่ๆ มีทีมการตลาดที่มีความเป็นมืออาชีพ คอยให้คำปรึกษาแก่ผู้สนใจลงทุน แนะนำได้ทุกขั้นตอน ร่วมวางแผนในการผลิตสินค้าให้ผู้ลงทุนสามารถสร้างแบรนด์สินค้าของตัวเองได้ตามต้องการ รวมถึงการจดแจ้งเลขทะเบียนให้ถูกต้องตามกฎหมาย ภายในโรงงานมีกระบวนการผลิตที่ทันสมัย ได้มาตรฐานความปลอดภัย ที่ผ่านมาให้บริการลูกค้าสร้างแบรนด์ของตัวเอง ประสบความสำเร็จมาเป็นจำนวนมาก สาม บริษัทนราแล็บ จำกัด เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านผลิตอาหารเสริมนวัตกรรมใหม่ มุ่งมั่นคิดค้นพัฒนาอาหารเสริมใหม่ๆในทุกรูปแบบตามความต้องการของลูกค้า และผลิตอาหารเสริม เครื่องสำอาง และผลิตครีมสูตรพิเศษต่างๆ รวมถึงผลิตภัณฑ์สมุนไพรเพื่อสุขภาพและความงามต่างๆ โดยมีทีมงานมืออาชีพคอยให้คำปรึกษา ทั้งการออกแบบผลิตภัณฑ์ โลโก้ วิจัยการตลาด การขออนุญาตที่ถูกต้อง โดยเป็นกระบวนการผลิตที่อยู่ภายใต้มาตรฐานสากล ทั้ง จี เอ็ม พี และฮาลาล ปัจจุบันสามารถผลิตสินค้าจากกัญชงได้ มีหลายสูตรสินค้าให้เลือกตามต้องการ ถือเป็นบริษัทลำดับต้นๆของประเทศไทย ที่ได้ขึ้นทะเบียนการผลิตสินค้ากัญชงอย่างถูกต้องตามกฎหมาย สี่ บริษัท เอส พี วาย คอสเมติก จำกัด ให้บริการผลิตสบู่และเครื่องสำอางในรูปแบบ OEM ที่ได้มาตรฐานสากล รวมถึงให้บริการออกแบบบรรจุภัณฑ์ และเป็นที่ปรึกษาด้านการตลาดและประชาสัมพันธ์ โดยเน้นเรื่องการวิจัยสารสกัดใหม่ๆ เพื่อเป็นทางเลือกสำหรับลูกค้านอกจากนี้ยังมีทีม อาร์ แอนด์ ดี ที่พร้อมให้คำปรึกษาและพัฒนาสูตรครีมและสกินแคร์ต่างๆ เพื่อให้สินค้ามีคุณภาพและตรงกับความต้องการของลูกค้ามากขึ้น รวมถึงพร้อมเป็นที่ปรึกษาสำหรับผู้ที่กำลังสร้างแบรนด์สกินแคร์และเครื่องสำอาง โดยยอดสั่งผลิตขั้นต่ำน้อย เพื่อให้เป็นเจ้าของธุรกิจได้ง่ายขึ้น ห้า Kovic Kate International Thailand บริษัท Kovic Kate International ประเทศไทยจำกัด ประกอบธุรกิจรับจ้างผลิต OEM Service ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เครื่องสำอาง และสารสกัดจากสมุนไพร นอกเหนือจากเป็นโรงงานรับผลิตครีม ยังมีบริการรับผลิตอื่นๆ เช่น อาหารเสริมลดน้ำหนัก ยาลดความอ้วน ยา ครีมสมุนไพร รวมถึงผลิตเครื่องดื่มเพื่อให้มีบริการแบบ One Stop Service ที่นอกจากผลิตแล้วยังรับทำแพ็กเกจ ทำการตลาด จัดงานอีเวนต์ เพื่อส่งเสริมการขายให้ผู้ลงทุนมีกำไรจากธุรกิจได้มากยิ่งขึ้น ทั้งนี้สิ่งสำคัญก่อนที่เราจะผลิตสินค้า หรือเดินหน้าสู่ธุรกิจความสวยความงามและสุขภาพ ไม่ว่าเราจะเน้นการขายอาหารเสริมหรือเครื่องสำอาง สิ่งที่เราควรมีคือความรักและความตั้งใจ ที่จะดำเนินธุรกิจนี้ และในยุคนี้เรื่องของการตลาดออนไลน์ถือว่ามีความสำคัญและจำเป็นอย่างมาก ผู้ลงทุนควรศึกษาให้เข้าใจและเลือกใช้การตลาดให้เกิดประสิทธิภาพ ข้อดีของการลงทุนในยุคนี้คือมีบริษัทที่มีความเป็นมืออาชีพ พร้อมช่วยเหลือให้เราเริ่มต้นได้ไม่ยาก แต่จะกลายเป็นธุรกิจที่ประสบความสำเร็จได้หรือไม่ ขึ้นอยู่กับตัวเราเองเป็นสำคัญด้วย ThaiFranchiseCenter เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า หกร้อย แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า สองแสน แสนห้าหมื่น คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์อยากซื้อแฟรนไชส์อยากขายแฟรนไชส์อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด เจ็ด
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ